สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะวันนี้ครูสงก็ พาเพื่อนๆมาดูบอนสีของครูสงค่ะบอนสีของครูสงก็เป็นสวนเล็กๆน้อยๆเพิ่งปลูกนะคะ ครูสงก็จะมีบอนอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะคะก็คือพริกกับเกลือนั่นเองนะคะ พริกกับเกลือวันนี้หลังจากที่ครูสงลดด้วยฮอร์โมนไข่นะคะ ที่เมื่อคลิปที่แล้วนะคะที่ครูสงทำฮอร์โมนไข่นะคะลดได้ลดดีนะคะวันนี้มาดูผลผลิตค่ะ ว่าใบเงางามเหมือนอย่างที่ครูสง บอกเอาไว้หรือเปล่านะคะอุ้ยค่ะนี่ค่ะ มันวาววับเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะพริกกับเกลือค่ะ นี่นะคะโอ้ดูสิ ใบนี้โอ้สีนะคะ ลายนะคะชัดเจนยังค่ะชัดเจนยังค่ะว่าเอาสีไปแต้มเอาไว้เลยค่ะ ค่ะโอ้ยนี่ค่ะ มาดู กระถางนี้ค่ะกระถางนี้ก็เหมือนกันนะคะโอ้ยดูสิ ใบสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ สดใสมากค่ะ มันวาววับเลยค่ะ นี่นะคะโอ้โห สวยจริงๆค่ะ นี่นะคะมาดูน้องใหม่ค่ะ น้องใหม่นะคะแต่ละแม่กุสุมาค่ะ โอ้ยอันนี้นะคะ มาสัปดาห์แรกนะคะยังไม่ได้หลายใบมีแค่2ใบตอนนี้ เป็น3และเป็น4ใบแล้วค่ะโอ้ยสวยมากเลยค่ะแต่ละแม่นะคะแต่ละแม่กุสุมาค่ะ นี่นะคะใบนี้ค่ะ สวยจริงๆค่ะ มาดูกระถางนี้ค่ะ กระถางนี้ก็ พริกกับเกลือกระถางนี้พุ่มสวยเลยค่ะ พุ่มสวยเลยนี่นะคะแตกใบออกสวยเลยค่ะ โอ้ยกุสงสะออนค่ะสะออนความงามของใบเขาค่ะ นี่นะคะฮอร์โมนไข่ค่ะลดด้วยน้ำฮอร์โมนไข่นะคะ กุสงทำขึ้นมาแล้วก็ลดบอนสีค่ะ สวยจริงๆค่ะ กระถางนี้นะคะ กระถางนี้เมื่อก่อนมีแค่ใบเดียวนะคะตอนนี้4ใบแล้วค่ะ4ใบแล้วนะคะนี่เลยค่ะ4ใบแล้วค่ะ ต้นไม่ใหญ่นะคะแต่ว่าสวยค่ะ อันนี้ค่ะมาดูนี่ค่ะนี่เลย ว่านางคุ้มค่ะตอนนี้มา เป็นใบที่3แล้วนะคะโอ้วันนี้ใบใหญ่มากค่ะ ใบใหญ่ใบมันวาววับเลยค่ะ โอ้โห ฮอร์โมนไข่นะคะทำไม่ยากค่ะลดได้ทุกอย่างค่ะ มาเลยนะคะ นี่ค่ะมาให้ดูตรงนี้นิดนึงค่ะ นี่นะคะ หน่อที่กำลังขึ้นนี้ค่ะ นี่คือหน่อ บอนสีนะคะ หน่อบอนสีของครูสงกำลังขึ้นค่ะ โอ้ย ดีใจมากเลยค่ะ สั่งซื้อมาเมื่อ ต้นสัปดาห์ค่ะ ต้นสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็ ไม่ใช่ต้นสัปดาห์หรอกกลางสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันจันทร์แล้ว ก็ยังไม่ถึงสัปดาห์เลยค่ะ ขึ้นมาแล้วค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ สองหน่อนะคะอันนี้คืออีเหนานะคะ อีเหนากำลังขึ้นค่ะ โอ้ <laughs> ดีใจมากเลยค่ะครูสงดีใจมากนะคะเอ้ย ซื้อหัวมานะคะเนี่ย ซื้อหัวมาแล้วก็มาปักลงดินลงกระถางเองค่ะ ขึ้นแล้วนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ ต้องประคบประหงมให้ขึ้นมาอย่างสวยงามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็กำลังแทงหน่อค่ะ สวยค่ะ นี่นะคะ สับปะรดของครูสงก็ขึ้นแล้วนี่เห็นไหมขึ้นแล้วค่ะ แตกกอแตกยอดแล้วค่ะโอเค ค่ะ วันนี้นะคะครูสงก็พามา ชมสวนบอนเล็กๆของครูสงนี่แหละค่ะ ไม่ใหญ่ไม่โตไม่มากไม่มายนะคะ พอได้ชมกับ เพื่อนๆค่ะ พอได้ชมนะคะ ไม่มากไม่มาย จริงๆแล้วครูสงชอบปลูกต้นไม้แล้วก็ ปลูกไว้แล้วแหละ หลายรอบแล้ว แต่เผอิญว่า มีช่วงหนึ่งที่ โละทิ้งไป แม้กระทั่งพริกกับเกลือนี่ครูสงก็มีมานานแล้วนะคะ แต่ว่าโละทิ้งไปค่ะ <coughs> เอาไปโยน ขุดเหง้าของมันเอาไปโยนทิ้งไว้หลังบ้านนะคะ แล้วเผอิญว่า มันขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วขึ้นมาสวยงามมาก พอดีช่วงนี้ครู <laughs> บอนสีค่ะ บอนสีพุ่งกระฉูดเลยค่ะ โอ้ยนะคะ ก็เป็นบุญของครูสงที่มันยังเหลืออยู่นะคะ แล้วก็ขึ้นงามด้วย เดี๋ยววันหลังจะเอาหน่อที่กำลังแตก มาแยกใส่กระถางเพิ่มนะคะ ตอนนี้ก็ชมเพียงแค่นี้ก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามครูสงมานะคะ วันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ ขอบคุณเพื่อนๆมากจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ